เอาละครับพี่น้องที่เคารพครับ อ่าสำหรับเสาร์นี้เสาร์นี้ก็ ยินดีเนาะ ต้อนรับพี่ๆน้องๆตั้งจิตตั้งฐานนะครับแต่ละเสาร์ละเสาร์นะครับอ่าบางเสาร์บางเสาร์ก็มากันหลายแห่งหลายหนเนาะอ่ายินดีต้อนรับอย่างยิ่งอย่างสูงทีเดียวนะครับแต่ขอความ อ่าบุญกุศลนี้นะครับ อ่าจงมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันเนาะ ขอความสุขสวัสดีนะครับทุกท่านทุกคน ในโอกาสนี้เนาะ สำหรับในโอกาสนี้นะครับในการ ประชาสัมพันธ์พูดจาจะขอยุติเนาะ ซึ่งเมื่อนี้ทาง โรงเรียนสหัสขันธ์วิทยาคมมีกิจกรรมนะครับผมก็คงจะ ว่าได้เข้าสู่สภากาแฟนะครับ ไปร่วมกิจกรรมทาง โรงเรียนนะครับ สหัสขันธ์ผม ผมในโอกาสนี้ครับผมกันจะขอ สวัสดีไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะสวัสดีครับผม